อะไรนะเมื่อกี้ <laughs> เก็บเมล็ดผักปังไว้ทำพันธุ์นะคะ เมล็ดผักปังเรา
อยากกินนัง
กินดูดิ
กิน
กินได้ไหม แซ่บไหม เหมือนมะว่าไหม <laughs> ต้นมะว่านะคะ ต้นมะว่าข้างบ้านเรา
ถุย
อ่า ไม่เหมือนมะว่าเลยเหรอ
อือฮึ
มะว่ากำลังออกดอก นี่เลย เก็บเลย เก็บ เก็บตากแดดไว้ ไว้หว่านที่นาเรา
อ่ะเลือดออก อ่ะ
ไอเด็กน้อยเอ้ย เก็บใส่ไอ้นี่ตะกร้าตะแกรงเนี่ย นี่ นี่ น่ากินเหมือนลูกมะว่าเลย
ไม่อ่ะ
เมล็ดผักปังแดงนะคะ
อ้าวเลือดออกแล้ว
<laughs> สนุกใหญ่เลย เด็กน้อย เด็กน้อยสนุกใหญ่เลย
อาจะได้เลือดออกอีกแล้วอ่ะ
ยอดมันไม่ป่งแล้วนะคะ มันเป็นดอกเป็นลูกหมดละ เก็บกินซะไม่มีที่เก็บละดอกมัน ข้างบ้านนะคะ เก็บใส่ตะแกรงไว้ ไปหว่าน
อ่า เลือดออกอ่ะ
ที่นาเรานะคะ บ้านสวน
บ้านสวนอะไร
บ้านสวนเราไง
บ้านสวนอะไรอันนี้มันบ้านเรา
ก็เอาไปหว่านบ้านสวนเรา
เอาล่ะ
ใช่ เจมส์ตะ เจมส์จะตะโกนทำไม ดูเจ้านกมันกินมะว่า กินลูกมะว่า หากินลูกมะว่า เจี๊ยบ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 
ได้ได้แล้วนี่
มัน มันไม่กินเมล็ดผักปังเราเนาะ
อือฮึ
มันกินไม่ได้เหรอ ทำไมมันไม่มากิน
มันไม่อร่อยมั้ง
เหรอ กินแต่มะว่า ก็ดำเหมือนกันนะ
ค่ะ
เก็บจนเมื่อยไปหมดแล้วเจมส์ต้นเดียว เมล็ดผักปังต้นเดียวเก็บจนเมื่อยไปหมดละ
อ้า ช่วยด้วยตายเอื้อ
<laughs> นี่นะคะ ยังเก็บไม่หมด พามาดู เครือเดียวนะคะ เยอะมาก เพราะไอ้นั่น ผักปังเครือเดียว นี่นะคะ ดูต้นมาว่า ต้นใหญ่มาก ดอกมาว่านะคะ ดูบวบข้างบ้านเรา ขึ้นอยู่ต้นขนุนนะคะ บวบแล้วนะคะ กำลังเป็นลูก มะม่วงเราก็เป็นลูก แล้วนะคะ มะม่วงข้างบ้าน ข้างบ้านนิดเดียวปลูกเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็มีลิ้นฟ้านะคะ เนี่ยต้นลิ้นฟ้า ต้นลิ้นฟ้า เก็บต่อ เก็บเมล็ดต่อดูเด็กน้อยช่วย
ยิบเอา
<laughs> เด็กน้อยสนุกใหญ่เลย